เฮ้ยรถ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 เห็นรถปะข้างหลังอะ
เยี่ยม แกดู
สวัสดีครับ
รถใช่รถ
รถ
จอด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 
ปล้น
จอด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 
ปล้นแม่งเลยปล้นแม่งเลย
ปล้นเลยปล้นเลยปล้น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 
ไปเลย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 ปล้นมันปล้นมันปล้นมัน
นะ มันมา
แก็บมาฟาด
แถวนี้เถื่อนว่ะ
ตี
กลับมาเลยกลับมาเลย
ตีตี
กลับมาเลย
เรียกตีเปิดประตูรถไหนเปิดประตูรถมาดิ ตีไม่ได้ ตายตายแล้วตายแล้วได้รถสองคันแล้วได้รถสองคันแล้ว
เปิดกระโปรงรถได้ไหม
What the fuck?
ไม่เปิดไม่ได้เหรอเปิดไม่ได้ มันเปิดได้ปะ
เราแย่งน้ำมันมันได้ปะ
มันเปิดฝาไม่ได้อะปล้นไม่ได้เลย
มีนั่งที่คนขับไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรได้เลยปล้นไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้อะไรวะ
เราฆ่าคนฟรีเหรอ
มันฆ่าคนฟรีเลย ไม่น่าเชื่อเลย
เราเป็นคนเลวคนนี้เลยโอ๊ย คือวางไม่ได้จริงด้วยเพราะว่าเรานั่งที่คนขับไม่ได้ โถ่เอ้ย
เนี่ย engineering นี่
จริงๆแล้วมันที่
ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
โอ้อะไรวะ
ก่อนที่แบตจะหมด
กูสาฆ่าไปเมื่อกี้
ก่อนที่แบตจะหมด
โอ้ฆ่าคนฟรีมา ลำบากฟรีเลยเนี่ย
เอ้ยอ๋อค้อนออกค้อนเลยนี่
ไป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 
เดี๋ยววีก่อนโอเค มันก็เอาไม่ได้เหรอมันไม่มีของในรถเหรอ
ฆ่าคนฟรี ไม่มีอะไรเลย
มันไปต่อ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 รถเร็วรถเร็วรถเร็ว้
อะไรวะอะไรอะไรอะไร โอ ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
รถเร็ว รถเร็วรถเร็วรถเร็ว
กูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นนะ
รถเร็วรถเร็วรถเร็ว
เฮ้ยชะลอชะลอชะลอเฮ้ยชะลอด้วย
ชะลอ
เบรกมือมี
กูบอกเลยอย่าให้กูขับรถ
กูเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
อย่าให้กูขับรถ
ไม่ได้เลย มีชู้
I am hungry ชิบหายแล้วเออ อืม
เสียงตีไกลมากนี่อยู่ไกลยี่นี่เสียงแปะแปะแปะอยู่เลยอะ โอ้โห
เห็นไหมเนี่ยเกิดไปแล้วเนี่ย
อะไร
อนาถาวจริงเนี่ย
แล้วเกมนี้ชีวิตหลอนเรื่องไปทำไมวะ
ชิวชิว
ดูถูกคนขับเรือเก่งสุดในเจ็ดยนะวะอะไรวะ
เฮ้ยทำไมรถมันลอยแปลกๆทำไมรถมันลอยแปลกๆทำไมรถแปลกๆเออเฮ้ยชนชน
อ๋อ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เสียงอักคืออะไร ชนเหรอ
หน้าเนี่ยอะไรมาเมื่อกี้
ผมเป็นสไตล์ใครก็ได้สร้าง ตามดูผมเป็นสไตล์
ไอ้ไหน เฮ้ยมีมาเฮ้ย
จับแน่นทุกคนจับแน่น
ทำไมเชีย
จับแน่น
เฮ้ยเฮ้ยชนอะไรเฮ้ย
ว้าย
เดี๋ยว
ไม่ชนเลยนะ
ที่มันนานแล้ว
เฮ้ยทำไมเพลงไม่มันเลยอ่ะเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
สงสัยผล เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหน
บึ้มเพลงทิ้งไปแล้ว
โอ้ยเพลงเดิมก็ได้
อ้าว
เพลงหาแล้วเพลงหา
จำได้แน่นะมันจะขับไม่อยู่เลยอ่ะ เฮ้ย
แปลก
เฮ้ยมีทางแยกว่ะ
เอาไปทันแล้วกูลงมาแล้ว
เอาไปไหนไปไหนขับไปขับไป
เงียบมา
นะขยันออกกำลังกาย
มีหมาแดงหมาแดงโอ้ย
เฮ้ยใจเย็น โอ้ยเฮ้ยคนขับนี่คนขับ
อ๋อคนขับอ๋อตาฝาดตาฝาด
นี่คนขับ คนขับคนขับเฮ้ยใจเย็นเนี่ย
เดี๋ยวรอย
หิวข้าวเราอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยรถ รถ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 
เนี่ย
เฮ้ยคุยเขาได้ปะ
คุยได้ไหม
แปลกๆเงี้ย
มันก็ฟอนนี่
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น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 พี่ใจเย็น ถอดล้อได้ไหมถอดล้อได้ไหม
เฮ้ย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 ใครทำอะไรอะเดี๋ยว
ไม่ทำอะไรเลย
ทำไงอะ
ไม่ฟังที่ฟอนสิว่าไอ้ที่คน
อ๋อเราติดรถเขาไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เป็นไงวะ
<laughs> มาดิ เอาดิพี่ชาย เอาขับไปได้ไหม
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยพากูไปไหนอ่ะพากูไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันพาเราไปไหนอะ
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
ลงไปลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับตามมาขับตามมาขับตามมาแล้ว
เออ พี่ชายพี่ชาย
ละ
พี่ชายใจเย็น
เฮ้ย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 มันไปแล้วมันไปแล้ว
กูไปละกูไปละ พวกมึงกูไปละ
มันไปแล้ว
ลงลงหรืออยู่เฮ้ยลงอยู่ลงหรืออยู่
ตามเรามาตามไอ้ไหนมันเดินอยู่เลย
ลง
ไอ้ไหนไม่ได้ขึ้นรถไอ้ไหนมันเดินอยู่เลยเฮ้ยพาเราไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีบ้านคน
ด้านหน้ามีบ้าน
เอาไง
เฮ้ยเขา
ไง
อะลงหรืออยู่อะลงหรืออยู่
พาไปส่งเหรอ
ไม่มั้งกูขับไปเรื่อย
จริงหรือเปล่า
ๆลงนี้ไหมลงนี้ไหม
เฮ้ยเขา
ได้เพลงใหม่มาละ
ขับไปเรื่อยๆเลยอะ
ลงลงลงเออลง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 เฮ้ยโสสองคันรถสองคัน
ลงไหม ก็ลง เอ้ย
รถสองคัน หน้ากับไหนขับมาขับมารถสองคันรถสองคัน
อุ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน
นี้
มา
ผีเต็มเลย
เอาเชี่ยปืนไม่มีลูกปืนไม่มีลูก
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เรียบร้อยโอ้โห
ปืนบอกมีลูกยิงถูกก็มาตาย
เชี่ยเสียงกด
ซ้อบอกมีสาย
เอากู
ลั่นไกไม่มีเสียง
เอาค้อนมาเอาค้อนมา
ค้อนค้อน
ไม่ค้นกันเนี่ย
เอาเนี่ยได้
เอากูมาตายจริงด้วย
เอ้ย
ไม่เห็นมัน
มาดิ อืม
ตามเดี๋ยวเราเพื่อน ผมมา
โอ้โหขอโทษขอโทษตั้งใจตั้งใจตั้งใจขอโทษ
เชี่ยมาเขียวแม่งดู ฉี่ที่ตรงนั้นว่าด้วย
<laughs> หมาเขียวมันดุจังวะ ตั้งแต่มันมีค้อนมันก็เปลี่ยนไปอ่ะ
จริง แม่งรับไม่ได้วะ
ไปที่อื่นดีกว่า
ยังหน้าคงว่า
เดี๋ยวกูจับไปทำหมันแม่ง
น่าจะต้องตามรถคันอื่นไปอะ อะไรเนี่ย
อย่านะมาเขียวมึงไส้นี้กูจับทำหมันนะอย่าใครมึงไปนะ
ไปแล้วทำไมกูต้องได้นั่งที่อะไรเนี่ยเอาจักรยานอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไปไปไป
ลองให้รู้ โอ้โหเพลงมาเลย อ่ะ
เอาไปเอาไปดิ เปิดเพลงแต่รถไม่สตาร์ท
แมว
ตามถนนยาวเลย
ซิ่งซิ่งมาเลย
อืม
เรากดมุมตัววีออกมาได้แล้วทุกคนมุมดีมากเลยเฮ้ย
ชี้อ่ะ
นี่
โคตรเกลียดว่ะ
ตอนนี้ดูก่อนว่ามีบ้านมีอะไรอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกระจกแตก
โดนอะไร มันโดนอะไร ไม่โดนอะไรเลยนะพี่ชายอยากบิน
อันนี้บินจริง
ได้แล้ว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 
มันจะไม่ได้แบบพุ่งด้านขวาแล้วหมุนใช่ไหมวะมันมีข้างเดียวได้ใช่ไหม
เกลียด
<laughs> ไม่รู้ว่ะ
<laughs>
เออไปขับไป
ได้เดี๋ยวตั้งรถกลางถนนกัน อะไรวะน่ะโต้ลมเหรอ
เรียบร้อย
อ๋อกระบังเอาไว้นั่ง
และก็ ที่นั่งเวอร์ชัน2กูเอง
เฮ้ยชีวิตสุดท้ายทุกคนชีวิตสุดท้ายแล้วอยากนั่งตรงไหนนั่งเลย
เก้าอี้เก้าอี้อันนึงไปไหนอ่ะเอากูนั่งด้วยอ่ะกูนั่งด้วยอ่ะ
อยากนั่งตรงไหนนั่งเลยชีวิตสุดท้ายแล้ว
เก้าอี้อยู่ไหนวะเออวางวะ
หน้าข้างบนกับพวกเขาไหม
เก้าอี้ไม่พอนะ
เอาเก้าอี้ไปนั่งข้างบนไหม นั่งกับพวกเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวขอ
นี่ไหนก็ไหนละ
ชิ
นี่เลยนั่นเอาไปติดข้างบนเลย
ได้แล้วนี่เรียบร้อยเดี๋ยวอยู่หัวอยู่หัวไหนเนี่ย
นี่
ด้านบน
นี่นั่นนี่เอาไป นั่งตรงไหนนั่งเลย ติดข้างบนเลย
โอ้แม่งเลย
เราจะไปผจญภัยในห้วงอวกาศกันละ
สีแดงอ่ะ
เราเปิดแล้วปิดนะ
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
ปิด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  ปิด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 
โอเคใช้ได้
โอเควะ
ไม่ได้ใช้ได้
เอิร์ธ ปลดเบรก
ต้องเปิดเพลงอะไรแค่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยได้ปะวะ กด
เดี๋ยวเอาเลยเหรอ
เอาเลย
ไหน
ไปแล้ว
เออเหี้ยเลย
อันนี้คือกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินหินหิน อันนี้คือรถมันไปเองเหรอหรือไงอ่ะทำไมมันไป
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วมันเร็วอ่ะ
เอ้ยบ้านบ้านบ้าน
โอ้ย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  ไม่ไหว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  ไหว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 เอาหมดแล้วเหรอ
บ้านสองหลังบ้านสองหลังแวะบ้านแวะบ้านแวะบ้าน แวะบ้าน
ถอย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 กลับกลับกลับ
เอาเลยเหรอ
มีป่ะแถวเนี้ย
คือชอบไว้อะ
ไอ้ที่จะกู
ช่วยกันหานะช่วยกันหาได้หรือเปล่าตามทาง
จะดูใช้อะไร
หาอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยชนชน
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
อ้าว
อุ้ยอดใช้ไอโฟนเลยแม่ง
โอ
เพื่อน้
ย
กูโดนส่งมาจะ40,000แล้วเนี่ย
อันเละเลย
เชียไอโฟนกูแม่ง นานมันต้องขับแล้วว่ะนาน ไอ้เหี้ยรถพังหมดเลยแม่ง
ได้ทำมาตั้งนาน
เตรียมอย่างดี เตรียมอย่างดี
เหลือ รถ
จนตึง
รถเหลืออะไรบ้างรถเหลืออะไรบ้าง
ไม่เหลือ ล้อยังไม่เหลือเลยดูดิ พวงมาลัยยังไม่มีเลยดูดิ
เพื่อนกูบินมา55,000เพื่อนกูเด้ง
โอ้โห
กูเด้ง57,000เฮียระเบิดแรงไปแล้ว
โอ้ไปถึงไหนวะนั่นน่ะ พวกกูเคลื่อนไหวกันหมดแล้ว
เฮียไอพ่นแม่งหายหมดเลย
เกี่ยงเกี่ยง